Hello, hello, I'm back, I'm back. อ่ะ So today I'm going to talk about the scholarship that I got. นั่นก็คือทุนที่เราได้นะคะ โปรแกรมที่เราได้ก็คือ เรียกว่า PETaL เนาะ P E T A L แบบนี้ PETaL Erasmus Mundus Joint Master Degree เราจะให้ลิงก์ลงไปข้างล่าง นี่ก็คือจะเป็นหน้าเว็บไซต์ของทุนเรานั่นเอง ทุนเนี่ยบอกแล้วว่าจะเน้นเกี่ยวกับอะไร Boost the power of play and toys for learning and development in twenty-first century early childhood education ถามว่ากับเด็กเนี่ย ใครสมัครได้ เราก็ต้องเข้าไปดูโปรแกรมอ่านให้มันดีๆก่อนนะว่า เออ โปรแกรมเนี่ยจะเน้นอะไรในแต่ละเรื่องเนี่ยของเรามันเน้นสี่เรื่องเนาะ ไปอ่านกันเองนะคะว่าเน้นอะไร เราเราจะมาพูดเลยว่าใครที่สนใจอันนี้แล้วมีคุณสมบัติสมัคร ไปดูที่ admission นะคะ เป็น criteria และ requirement นั่นเอง อ่ะ อันนี้ก็คือคุณสมบัติที่ทุกคนสามารถสมัครได้ ไม่ใช่สิ ใครที่มีคุณสมบัตินี้ถึงสมัครได้ หนึ่ง เขาต้องการ degree on education เขาไม่ได้บอก major นะคะ เขาบอกแค่ว่า on education ซึ่งเราเนี่ยจบ English education ก็คือศึกษาศาสตร์ภาษาอังกฤษถูกไหม เราก็สมัครได้ แต่เขาบอกว่า preference ก็คือถ้าจบ early childhood education นั่นหมายถึงจบปฐมวัยเนี่ย จะอาจจะมีคะแนนพิเศษเพิ่มขึ้นมา แต่ถามว่าสาขาอื่นๆสมัครได้ไหม ก็สมัครได้นะคะ ถัดมา ส่วนนี้นี้เรียกว่า เอ่อ selection criteria ส่วนที่เขาจะคิดคะแนนเนาะ ทุน แล้วแต่ทุนนะคะ บางทุนอ่ะ จะบอกเปอร์เซ็นต์เลยว่า เออ เปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ย ดีกรีนี้ให้กี่เปอร์เซ็นต์ เกรดให้กี่เปอร์เซ็นต์ motivation letter ให้กี่เปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ แล้วก็ criteria ของแต่ละทุนเนี่ยจะไม่เหมือนกันเนาะ ถัดมาอันที่สอง ทุนของเราต้องการ minimum English บี ทู นะคะ เดี๋ยวมันจะมีบอกรายละเอียดข้างล่างว่า เออ ใช้ test ของอะไร แล้วก็เกรดเนาะ เกรดมากกว่าก็อาจจะมีส่วนได้คะแนนตรงนี้เยอะกว่า experience on field ประสบการณ์ที่เกี่ยวกับทุนนี้ ทุนนี้เน้นเกี่ยวกับการศึกษาการสอนเด็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย ประสบการณ์ แล้วก็การใช้เกม การใช้ play การใช้ toy ถ้าเรามีประสบการณ์เหล่านี้เราใส่เข้าไป เรา mention ลงไป ส่วนนี้เราก็จะได้คะแนนเยอะขึ้น ถัดมาอันสุดท้ายคือ motivation letter ก็ หนังสือแรงแสดงความ motivation ของเราว่าทำไมเราถึงอยากไปเรียน เดี๋ยวเขาจะอธิบายในนี้ว่าเราต้องเขียนยังไง ถัดมานะคะ ตรงนี้เราจะพูดในส่วนของหลักฐานที่เราจะต้องเตรียมตัวในการสมัคร Proof of nationality ในที่นี้เราสามารถใช้ passport ได้ แล้วก็ proof of place residence ใช้ เอ่อ residence certificate ที่เราอยู่แบบนานล่าสุดตอนเนี้ย ทะเบียนบ้านนะคะของคนไทยสามารถไปขอที่อำเภอเป็นภาษาอังกฤษได้แล้วเนาะ ไม่จำเป็นต้องเป็นอำเภอที่บ้านเกิดก็ได้นะคะ อำเภอไหนก็ได้ใกล้ที่สุดก็ขอได้ ถัดมา เอ่อ scan diploma ก็คือใบปริญญาของเราทั้งหลายแหล่นั่นแหละ แต่ย้ำตรงนี้นะคะ จะต้องมีการ apostille ก็คือมีการ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร รับรองอะโดยกงสุลอะเออ ต้องไปรับรองด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะแนบลิงก์การรับรองอันนี้เนาะว่าขั้นตอนยังไง ทำยากแค่ไหน เสียตังค์เท่าไหร่ ใช้เวลาวางแผนยังไง เดี๋ยวเราจะแนบลิงก์ให้ข้างล่างนะคะ ถัดมา transcript transcript ก็ต้องมีการรับรองเหมือนกันนะคะ รับรองด้วย เอกสารอีกชิ้นก็คือ English Proficiency ก็คือ เอ่อ อะไรนะ การสอบภาษาของเราอะ เขาบอกแล้วนะว่า minimum บี ทู นะคะ บี ทู minimum English level ในที่นี้หลายทุนจะไม่เหมือนกัน ทุนนี้รับ TOEIC ด้วย บางทุนทุนอื่นๆเนี่ยไม่รับ TOEIC นะทุกคน ทุนนี้รับก็มี TOEFL TOEIC IELTS ซึ่งเราแนะนำว่าเป็นไปได้ก็สอบ TOEFL IELTS เลยดีกว่าเนาะ เพราะว่า TOEIC มันไม่ได้วัดครบทุกทักษะ แต่ว่า TOEFL IELTS เนี่ยมันก็มีทั้งฟังพูดอ่านเขียน มันก็จะมีส่วนดูน่าเชื่อถือกว่า อย่าลืมนะคะว่าเป็น บี ทู นะคะ เขาบอกแล้วนะว่า only language test mention ข้างบนนะคะ are accepted แล้วถัดมา ซี วี เนาะ ในที่นี้ ซี วี เอ่อ เราสามารถทำโดยใช้ Europass ได้ ซึ่งจริงๆเราแนะนำเลยแหละว่าให้ใช้ Europass ทำนะคะ เขาก็บอกเลยนะว่า maximum two ก็คือ two pages ขนาด เอ โฟร์ เราจะโชว์ Europass ให้ดูอะ Europass Europass ซี วี template อันนี้เดี๋ยวเราจะแนบลิงก์ไปทุกคนก็เข้าไปทำได้เลยนะคะ ของ Erasmus ส่วนมากจะ prefer ซี วี ที่มันเป็น template ของ Europass เนาะ มันง่ายต่อการตรวจด้วยแหละทุกคน คนส่งเป็นแบบหลายพันกว่าคน หลายร้อยกว่าคน การใช้ ซี วี template เดียวกันมันจะง่ายต่อการโฟกัสว่าต้องโฟกัสมุมไหนมุมไหน แต่ถ้าคนออกแบบที่มันแตกต่างกันมากเกินกว่าเขาจะเช็คเสร็จ บางคนเอาทักษะไว้มุมนี้ บางคนเอาประวัติไว้มุมนี้ มันจะยากใช่ไหม การใช้ template เดียวกันก็จะง่ายสำหรับเขานะคะ ถัดมาอีกเอกสารหนึ่งคือ motivation letter motivation letter เขาบอกเรานะคะว่า maximum เจ็ดร้อย words คือห้ามเขียนเกินนี้ ใน เจ็ดร้อย word เนี่ย เราจะต้องเขียนให้มันครอบคลุมทุกอย่าง ที่มันสามารถแสดงออกถึงตัวเราได้ ที่เขาต้องการ เขาจะบอกเลยว่าให้เราต้องแสดงออกไว้ว่าให้โฟกัสที่ your interest academic interest ว่าทำไมถึงอยากไปเรียน แล้วก็ what you hope to achieve อะไรที่เราคาดหวังว่าเราจะได้รับจากโปรแกรมนี้ ส่วนข้อมูลอื่นๆที่เราอยาก mention เราสามารถ mention ได้ถ้ามันไม่เกิน เจ็ดร้อย word แต่ไม่จำเป็นต้อง mention ทุกข้อมูล เพราะว่าข้อมูลทั้งหมดทั้งหลายแหล่ที่จะ mention เนี้ย บางครั้งเราได้ mention ไปแล้วใน ซี วี ถูกไหม เออ ให้เราเลือกอันที่มันเฉพาะ outstanding หรืออันที่มัน related ที่มันเกี่ยวข้องกับโปรแกรมอันเนี้ย เราก็ใส่เข้ามาเนาะ จบแล้วนะคะ นี่ก็คือทุนที่เหมาะสำหรับคนที่เรียนด้านสายการศึกษา ถามว่าจบมาแล้วทำอะไร ไม่รู้ <laughs> จริง อ่ะ รอติดตามคลิปถัดไปว่า เออ เรียนมาโปรแกรมต่างๆ มันตอบโจทย์เราแค่ไหน เดี๋ยวเราจะพาไปดู อันดับแรกก่อนแล้วกัน เราจะพาไปดู consortium นะคะ ทุนนี้จะเรียน สาม มหาลัยหลัก นั่นก็คือ เนี่ย กอร์โดบา สเปน ลิสบอน โปรตุเกส และ มามารา อิสตันบูล ตุรกี เนาะ นี่ก็คือ สาม เทอมเลย เทอมที่หนึ่ง สเปน เทอมสอง โปรตุเกส เทอมสาม ตุรกี โอเคไหม ส่วนถัดมา Associated Partners ก็คือเหมือนคนที่เขาแบบทำร่วมด้วยกับ partner ของเขานี่แหละเนาะ ก็จะมีเยอะมากๆ มี มีทั้งฝั่ง เนี่ย South America มีฝั่งยุโรป ใช่ เขาบอกว่าเราสามารถเลือกเทอมที่สี่ในกลุ่มเหล่านี้ได้ ไม่รู้ว่าจริงไหม เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอีกรอบหนึ่งว่าได้ไปจริงไหม นี่คือ learning outcome เราเคยบอกแล้วใช่ไหมว่าก่อนจะสมัครเราต้องอ่าน learning outcome ให้ดีว่าทุนต้องการอะไร แต่อย่า copy คำพูดของเขา อย่า copy สิ่งที่เขาใส่ในเนี้ยมาใส่ใน motivation letter ของตัวเองนะคะ เออ ก็ถัดมาสิ่งที่เราอยากให้ทุกคนดูเลยคือ curriculum เราเราชอบต้องดู curriculum หลักสูตรด้วยว่าตัวเองจะได้เรียนวิชาอะไรแล้วมันตอบโจทย์กับเราไหม นี่คือวิชาจะได้เรียนในเทอมที่สเปน ก็หลักๆเห็นไหมเรียนเกี่ยวกับ play เรียนเกี่ยวกับเนี่ย inter intercultural education language early second language acquisition มีต่างๆ เราก็สนใจ นี่คือของที่สเปน ถัดมาที่โปรตุเกสก็จะได้เรียนเนี่ย pedagogical approaches to play เหมือนน่าจะเป็นวิธีด้านการศึกษาที่แบบเกี่ยวกับ play มั้ง เรียนกับ children's rights สิทธิของเด็กอะไรพวกเนี้ย เออ ก็บอกแล้วว่าทุนนี้เน้นเกี่ยวกับเด็กเป็นหลักนะคะ ก็จะมีได้เรียนวิชาอื่นเพิ่ม วิชาเลือก ก็จะเป็นโปรตุเกสภาษาโปรตุเกส Art Mathematics แล้วแต่ แต่นี่คือวิชาเกี่ยวกับสาขาของเรา ใน third semester ก็มี นี่ มี Sociology of Education มี Gender and Play Family Community Intercultural Education Istanbul Toy Museum มี Methodology Turkish Language ก็วิชาเลือกมีตัวเดียว <laughs> โอ้ย ส่วนเทอมที่สี่ เทอมที่สี่นี้ก็จะเป็น research เนาะ เอ่อ choose one out of three types นี่ก็คือเราเลือกหนึ่งในสามประเภท research ของ master นะคะ ที่เราจะไป จะเป็นแบบ research master thesis เนาะ แล้วก็เป็น professional master thesis แล้วก็ literature review เออ แต่ละตัวเนี้ยต่างกันยังไง เดี๋ยวเราจะมาในคลิปคลิปถัดๆไปนะคะ ตอนนี้ก็เราเข้าใจภาพรวมของโปรแกรมก่อนนี่ก็คือ curriculum ของโปรแกรม โอเคไหม แล้วเงินที่ได้รับเราก็ได้บอกไปแล้วเหมือนกับอันอื่นๆเลย นี่ก็มีค่าเทอมเราในคนไทยนี้ถูกจัดให้อยู่ใน partner country นะคะ ก็ค่าเทอมนี้มันจ่ายไปมหาลัยอยู่แล้ว เราไม่ได้แตะต้องไม่ต้องคิดมาก แล้วก็ค่าเดินทางของเราจะอยู่ในกลุ่ม สามพัน ดอลเอ้ย สามพัน ยูโรต่อปี แล้วก็จะมีค่าตั้งรกรากเนี่ย หนึ่งพัน ยูโร โอเคไหม หนึ่งพัน ยูโรสำหรับทุกคนเลยก็คือไม่เชิงค่าตั้งว่าค่าทำวีซ่าค่าทำกิจกรรมงานทุกอย่างเนาะที่เสียไป แล้วก็ต่อเดือนได้รับก็คือ หนึ่งพัน ยูโรต่อเดือน ซึ่งตอนนี้ทุกคนก่อนเราบิน เอ่อ หนึ่ง ยูโรอ่ะคือ สามสิบแปด บาทไทย แต่วันนี้ หนึ่ง ยูโรเป็น สามสิบเก้า บาทไทยแล้ว เธอแต่ตอนที่ฉันอยู่บัลแกเรียตอนนั้นน่ะก็ก่อนบิน หนึ่ง ยูโรก็ สามสิบแปด กว่าๆ สามสิบเจ็ด แต่เวลากลับแล้วเหลือเงินยูโรกลับมาแลกเป็นเงินไทยตอนนั้นเหลืออยู่ สามสิบหก จ้า ก็มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือโปรแกรมที่เราจะไปเรียนเนาะ ย้ำอีกรอบนึงคือนี้คือ application process application process ก็คือกระบวนการในการสมัคร หนึ่ง register สอง create application form ผ่านเว็บไซต์นี้ application form เราก็จะมีใส่ข้อมูลต่างๆ การคำนวณเกรด คือไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดมาก เราไม่ได้คำนวณเอง อันนี้คือเขาบอกสมการเฉยๆ แต่ในฟอร์มที่เขามีเราใส่เกรดที่เรามี เขาจะคำนวณให้เราเลย โอเคไหม อ่ะ พวก experience ต่างๆ เนี่ย อัปโหลด document เป็น ซี วี เห็นไหม ตรงนี้เขาบอกเลยนะ ให้ใช้ Europass format แล้วก็ motivation letter เนาะ ย้ำว่าเขาไม่ได้ mention recommendation letter หนูจะต้องขอไหมคะ ต้องค่ะ คือมันจะมีให้ใช้แนบตรงเอกสารอื่นๆ คือมันเป็นการเพิ่มน้ำหนักลงไปอะค่ะว่าเราเป็นคนแบบไหนผ่านมุมมองของอาจารย์ที่เคยสอนเรา เรามีความสามารถที่จะเรียนจบโปรแกรมนี้ได้ไหม มันจะเพิ่มน้ำหนักให้เราได้นะคะ ก็ใส่ลงไปเนาะ ไม่ได้ลำบากก็ทักไปขออาจารย์เขาได้นะคะทุกคน เสร็จแล้วก็ submit อย่าลืมว่า เอ่อ เวลาเราสมัครเสร็จแล้วเนี่ย เขาจะส่งเมลมาให้นะคะ นี่คือแอปพลิเคชันที่เราจะใช้ในการสมัคร ถัดมาช่วงระยะเวลาในการสมัคร application dates ช่วงระยะเวลาในการสมัครนี่ อันนี้คือของเก่าของเก่า <coughs> ยังไม่เปิด แต่ว่าเหมือนกับว่าจะเปิดเร็วๆนี้เมื่อวันที่ สิบห้า กันยา สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ จะเปิดอันใหม่แล้ว สิบห้า กันยา สองพันยี่สิบเอ็ด คือโดยปกติจะเปิดกลางกันยา ปิดประมาณต้นหรือกลางธันวา เสร็จแล้วทุนจะอยู่ยาวไปเลย นอนไปเลยไม่ทักอะไรมาหา ไม่ค่อยมีอะไรมาเลย จนประมาณพฤษภา คือพฤษภาก็อาจจะเร็วไปอ่ะ พฤษภา มิถุนากรกฎา มิถุนาประมาณมิถุนากรกฎาถึงจะรู้ว่าเราได้ทุนแล้วก็จะเตรียมเกี่ยวกับเอกสารอื่นๆในการขอวีซ่าและดำเนินเรื่องในการไปเรียนต่อไปนะคะ แต่ว่ารุ่นเรามันเป็นรุ่นโควิดอะเนาะ ช่วงเวลามันก็จะไม่ประมาณนี้ แต่ทุน ทุนนี้มันมีรุ่นแรก รุ่นแรกก็คือรุ่นก่อนรุ่นเรา ตั้งแต่ปีสอง สมัยที่เราเรียนจบอะ ก็คือเราก็เคยสมัครครั้งแรกเลย รุ่นแรกของทุนนี้นะคะ เราเป็นตัวสำรอง เราก็ไม่ได้ เรียกไม่ถึงนะคะ แล้วก็รอบสอง เราก็สมัครเนาะ รอบสองก็ได้ แต่ว่าก็โดนเลื่อนเนาะ มีการโดนเลื่อนออกมาเพราะโควิดนั่นเอง แล้วรอบสาม รุ่นที่สามนี้ก็กำลังจะเปิดสมัครในปีนี้นะคะ แล้วก็ไปเรียนปีหน้า โอเคไหม สำหรับใครที่สนใจโปรแกรมนี้คิดว่า เออ มันตอบโจทย์กับเรา อยากไปเรียนอยากลองก็ได้ ในความคิดของเราเราคิดว่า งานหลังจากเรียนจบหนึ่งละถ้าไม่ทำงานเป็นอาจารย์ เพราะว่าเขาอาจจะ qualify ตรงตัว เราอาจจะทำงานเกี่ยวกับบริษัทในการผลิตสื่อการสอนหรือผลิตของเล่น หรือทำกิจกรรมทำอะไรพวกนี้ได้หมด มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราว่าเราจะหางานยังไง เราจะไฟหาไหม เราจะสู้ไหม หรือเรียนต่อปอเอก มีอาจารย์ให้ทุนหรือหาทุนปอเอกต่อ แล้วก็เป็นอาจารย์มหาลัยต่อไป คือเราว่ามันคุ้มค่าที่จะลองเสี่ยง คือเราอยากกลับไปยุโรปด้วย เราอยากไปเที่ยว ไปเรียน ไปเจอเพื่อน ไปมีวัฒนธรรมที่มันแตกต่าง ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะคะ เราก็เลยเลือกที่จะตัดสินใจไปนั่นเอง อืม คิดถึงอยากออกจากประเทศ ใช่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใครที่สนใจติดตามเราก็ฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้หน่อย แล้วก็เด็กนักเรียนอื่นๆ เดี๋ยวครูก็จะมีเอกพวกกิจกรรมงงงานอะไรอย่างเงี้ย มาจงมาแจกคงของให้หมด ก็ยังเป็น educator อยู่นะคะ เป็นนักการศึกษาที่พร้อมจะพัฒนาการศึกษาของไม่ใช่แค่คนไทยอะของทุกคนอะเออ เรียนรู้ไปร่วมกัน เรียนรู้พร้อมกันไปเรื่อยๆเนาะทุกคน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปทำงานต่อแล้ว บ๊ายบาย